เรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ K ห้าสามห้า ยูริ โดลโกรูคี ยูริ โดลโกรูคี คือหนึ่งในเรือดำน้ำที่ทรงพลังและล้ำสมัยที่สุดของรัสเซียในปัจจุบัน เป็นเรือลำแรกในชั้นโบเรีย Borei-class ซึ่งถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อเป็นแกนหลักของกองเรือดำน้ำติดขีปนาวุธทางยุทธศาสตร์ของกองทัพเรือรัสเซียในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยเรือลำนี้ตั้งชื่อตามยูริ โดลโกรูคีเจ้าชายแห่งรัสเซียในยุคกลางผู้ก่อตั้งกรุงมอสโก K ห้าสามห้า ยูริ โดลโกรูคีถูกต่อขึ้นที่อู่ต่อเรือเซเวอร์โนเยมาชีน อัสตรอยิต เยลโนเยเปรตยาปริยาตี เซลแมช ในเมืองเซเวอร์โดวินโดยเริ่มการต่อเรือในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก และเสร็จสมบูรณ์ในปี สองพันแปด ก่อนจะเข้าสู่ประจำการในกองทัพเรือรัสเซียเมื่อปี สองพันสิบสาม ด้วยความยาวกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เมตร น้ำหนักระหว่างบรรทุกเต็มที่ราว สองหมื่นสี่พัน ตัน ทำให้เรือลำนี้สามารถปฏิบัติภารกิจในมหาสมุทรได้อย่างมั่นคงและยาวนาน จุดเด่นของเรือดำน้ำลำนี้คือขีดความสามารถในการบรรทุกและยิงขีปนาวุธข้ามทวีป ไอ เอส เอ็ม ห้าสิบหก บูลาวา บูลาเวอร์ ซึ่งเป็นขีปนาวุธนำวิถีที่สามารถติดหัวรบนิวเคลียร์หลายหัวได้ โม มีระยะยิงไกลกว่า เก้าพัน กิโลเมตร โดยเรือลำนี้สามารถบรรทุกขีปนาวุธบูลาวาได้ถึง สิบหก ลูก นอกจากนี้ยังติดตั้งตอร์ปิโดสำหรับการป้องกันตนเอง และการโจมตีเรือผิวน้ำ หรือเรือดำน้ำของศัตรู ในด้านเทคโนโลยีเรือดำน้ำ K ห้าสามห้า ใช้เครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ โอ เค หกห้าศูนย์ วี ที่ให้พลังงานขับเคลื่อนสูงมาก ทำให้สามารถแล่นใต้น้ำได้นานหลายเดือน โดยไม่ต้องลอยขึ้นสู่ผิวน้ำ และด้วยโครงสร้างที่ออกแบบเพื่อลดเสียงรบกวน ทำให้ศัตรูตรวจจับตำแหน่งได้ยากมากเรือยังมีระบบนำทางการสื่อสาร และการตรวจจับที่ทันสมัยรองรับภารกิจทั้งในมหาสมุทรอาร์กติก แอตแลนติก หรือแปซิฟิก ลูกเรือของเรือดำน้ำลำนี้มีประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ด นาย โดยมีระบบควบคุมอัตโนมัติ ช่วยลดภาระงานของลูกเรือและเพิ่มความปลอดภัย ในสถานการณ์ฉุกเฉินห้องควบคุมกลางของเรือได้รับการออกแบบ ให้มีระบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ และยังสามารถเชื่อมโยงข้อมูลกับศูนย์บัญชาการภาคพื้นดินได้แบบเรียลไทม์ นอกจากภารกิจด้านยุทธศาสตร์แล้ว ยูริ โดลโกรคียังมีบทบาทสำคัญในการทดลอง และทดสอบขีปนาวุธบูลาวารุ่นใหม่หลายครั้ง ซึ่งมีผลต่อความมั่นคงทางนิวเคลียร์ของรัสเซียเรือเคยเข้าร่วมการฝึกซ้อมรบขนาดใหญ่หลายครั้งในเขตอาร์กติก และทะเลบาเรนต์ โดยสามารถแสดงศักยภาพได้อย่างยอดเยี่ยม แม้จะใช้เวลานานกว่าจะเข้าสู่ประจำการ เนื่องจากปัญหาทางเศรษฐกิจ และเทคนิคในช่วงหลังการล่มสลายของสหภาพโซเวียตแต่ยูริ โดลโกรคีก็ถือเป็นสัญลักษณ์ของการฟื้นตัวของกองเรือดำน้ำรัสเซีย และเป็นต้นแบบสำหรับเรือดำน้ำชั้นโบเรียรุ่นต่อไปอย่างอเล็กซานเดอร์เนฟสกี้และวลาดิเมียร์ มอโนมัก ในอนาคตเรือชั้นโบเรียจะเข้ามาแทนที่เรือดำน้ำยุทธศาสตร์รุ่นเก่าอย่างชั้นไต้ฝุ่นและดอลฟิน โดยมีการวางแผนต่อเรือโบเรียรุ่นอัปเกรดที่มีชื่อว่าโบเรีย เอ ซึ่งจะมีเทคโนโลยีเงียบยิ่งขึ้นระบบสื่อสารและอาวุธที่ล้ำหน้ายูริ โดลโกรคีจึงไม่เพียงแค่เป็นเรือรบแต่ยังเป็นพื้นฐานสำคัญของนโยบายด้านนิวเคลียร์และยุทธศาสตร์ของรัสเซียในศตวรรษใหม่